สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เฮาก็มาตามต่อแนวทางของปู่ขุนกันเนาะค่ะเนาะ แนวทางปู่ขุนเพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อยๆล่ะค่ะ สุดนี้จะเป็นตัวเลขของ สุดต่องวดหรือว่าสุดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเจ้ลำไยพาไปเบิ่งนำกันล่ะค่ะ ส่วนสุดเต็มเจ้ลำไยก็ได้ลงไปแล้ว สุดเต็มของปู่ขุน คลิปนี้อาจจะเป็นตัวเลขอีกชุดเนาะค่ะเนาะจะเป็นชุดใดนั่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเลขค่ะ ของปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนสุดล็อกเงินล้านค่ะ ชุด ล็อก สุดล็อกเงินล้าน ล็อกเงินล้าน สุดล็อกเงินล้านปู่ขุนไห่มามีอยู่เลขวิ่งบนค่ะ บน บนปู่ไห่มาหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองบน จับคู่มาให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามสี่ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็แปดเก้า แปดเก้า ห้าหก สองสาม สองสาม สุดล่างค่ะบัดที่นี่ ล่าง สุดล่างปู่ไห่มาวิ่ง วิ่งลูดเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าปู่จับคู่มาให้ สามห้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หกแปด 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 สองแปด สองเก้า สองเก้า สองสี่ อันนี้เลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งเพิ่นแต่ว่าจับคู่เพิ่น เพิ่นก็คัดออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะของปูค่ะ อันนี้ปูขุน ปูขุน ปูขุนสุดสุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะสุดล็อกเงินล้าน ตัวเลขชุดนี้ชุดล็อกเงินล้าน คัดพิเศษค่ะคัดพิเศษตัดออกมาแล้วจากเลข หลายตัวของเราล่ะค่ะถามว่าเลขหลายอยู่แต่ว่าเราตัดคัดพิเศษออกมาแล้ว ก็ยังไม่แถมอีกอยู่ค่ะแปดศูนย์เนาะ ค่ะ แปดศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็ เก้าศูนย์ค่ะ คู่แถมติดศูนย์ ค่ะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขชุดล็อกเงินล้านของปู่ขุนล่ะค่ะคัดพิเศษ จากแต่ก่อนก็จะหลายอยู่ค่ะเราคัดออกมาแล้วตัดออกมาแล้ว คัดพิเศษออกมาแล้วเน้นให้ เน้นไปที่ หนึ่งสองค่ะ หนึ่งสอง สามสี่ อันนี้ก็ สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สองแปดค่ะ ค่ะอันนี้ชุดล็อกเงินล้านของปู่ขุน จากหลายๆตัวแล้วก็คัดตัดออกไปเรื่อยๆสรุปโค้งสุดท้ายของชุดล็อกเงินล้านก็ว่าได้ล่ะค่ะเหลือชุดอื่นอีกเนาะค่ะเนาะชุดอื่นๆเราจะคัดพิเศษแบบใดโค้งสุดท้ายอันนี้จะเป็นชุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะจากประจำมีอยู่ยี่สิบคู่พุ่นล่ะค่ะ บนสิบคู่ล่างสิบคู่ ตัดออกมาเหลือ ตามนี้ล่ะค่ะจากตัวเลขของปู่คัดออกมาแล้ววิ่งบนหนึ่งกับสองหนึ่งสอง หนึ่งสามสามสี่แปดเก้า ห้าหกสองสามหกคู่ค่ะ เด่นไปที่หนึ่งสองหนึ่งสามสามสี่ ข้างล่าง เจ็ดกับเก้าค่ะ ตัวเด่นตัววิ่ง จับมาให้ สามห้าห้าเจ็ด หกแปด สองแปดสองเก้าสองสี่แปดศูนย์เก้าศูนย์ ล่าง เด่นไปที่สองแปดสองเก้าเก้าศูนย์ค่ะ สองแปดสองเก้าเก้าศูนย์สุด สุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะ สุดล็อกเงินล้านปู่ขุน งวดที่แล้วก็เข้าค่ะ แต่เก๋ลำไยบ่ได้เอาของปู่ลง เพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ค่ะ บางเทื่อก็ยากก็ยุ่งเนาะ รอบนี้ก็ บ่อยากให้ เอฟ ซี พลาดค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วมาเบิ่งก็ให้ได้โชคได้หมานนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ตัวเลขของปู่ขุน หรือคลิปอื่นๆก็อย่าลืมติดตามกดเข้าไปเบิ่งไว้ค่ะ แนวทางที่เก๋ลำไยได้ปล่อยไป ก็ถือว่าแม่นทุกสำนักล่ะค่ะ ตัวเลขบ่หลายบ่หลายเจ้าบ่หลายสำนักค่ะ น้อยๆแข็งๆ กด ย้อนหลังไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อจากหลานชายอิสราเอล เกอุดร เลขนิธิมา ปู่ขุนค่ะ ก็จะมีอยู่ บ่หลายสำนักเนาะ เดี๋ยวถ้าหากมีของปู่อุบลมากก็จะได้ลงให้เบิงหรือปู่หาเก็ดแปดล่ะค่ะ เพิ่นให้แนวทางมากก็จะมาลงต่อกันไป คลิปนี้ก็จะเป็นของปู่ขุน จังใดก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกระโศกๆมันๆนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจลำไยก็ขอสวัสดีค่ะ